เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดี ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา Cause I'm a fire boy Fire boy เผ่าซูลูไม่ได้อยู่แถวกรุงเทพ ไร้รองเท้าดินเกาะเล็บกระโดดสูง ไร้ไฟฟ้ามีสัตว์เลี้ยงเอาไว้จูง เป็นชาวป่ามีผ้านุ่งพอประมาณ ประเทศกูอยู่สะดวกมีไฟฟ้า ยามเดินทางไปเข้าป่าแบบทหาร มีไฟฉายใส่ถ่านกบไม่รอนาน ส่องสว่างเดินอาจหาญไม่ต้องกลัว เหล่าลูกเสือรุ่นสำรองรุ่นสามัญ มีหลักสูตรมาขายฝันกรอกใส่หัว งานชุมนุมรอบกองไฟควันมัวมัว เผาเพิ่มฝุ่นณทูลหัวเผาเข้าไป กี่ปีแล้วเอาเด็กหนุ่มเข้าไปเสี่ยง เต้นซูลูเด็กก็เถียงเด็กสงสัย ผมอยากเต้นแบบพีพีดาราไทย อย่ามาเล่นกับกองไฟผมเคยฟัง เพลงดังมากผมอยากบอกคุณครูครับ พีพีบอกอย่าไปจับระวังหลัง เรื่องน้ำมันเรื่องเตาถ่านมีพลัง แม้ผู้ใหญ่ยังโดนฝังมาหลายราย ครูบอกว่าครูต้องถามท่านตรีนุช รมต.งามผ่องผุดไม่ตื่นสาย อันหลักสูตรลูกเสือไทยอย่าไปอาย บังคับเด็กให้เล่นไฟก็หลายปี ไม่เห็นข่าวมีใครตายนะเด็กน้อย ทุกโรงเรียนเล่นบ่อยๆอย่าวิ่งหนี หากว่าเธองดเข้าร่วมงานพิธี สอบตกแน่ครูไม่ตีแค่ตักเตือน เรื่องไฟท่วมอ่วมน้ำเหลืองอย่าคิดมาก อุบัติเหตุมันเกิดยากไปบอกเพื่อน เต้นแป๊บเดียวกระโดดเด้งดินสะเทือน เต้นซูลูทำกันเกลื่อนทุกโรงเรียน มาบัดนี้มีข่าวร้ายไฟลุกท่วม Fire Boy นอนตัวบวมนอนปวดเศียร สายน้ำเกลือระยงระยางรออาเจียน สมดุลเลือดมันผิดเพี้ยนร้อนเพราะไฟ เด็กม.ต้นน้ำตาไหลใยโดนเผา หรือลมแรงใครมาเป่าไฟจากไหน ปิดไฟมืดยามเตรียมงานปิดทำไม เพิ่มความเสี่ยงความเสียหายใต้แสงดาว จากนี้ไปไม่ได้เป็นเด็กคนเก่า ผิวหดรัดหลังโดนเผาผิวขาวขาว หากโดนครอกขั้นรุนแรงโดนเผายาว ตายแน่นอนคงถึงคราวเดินเข้าเมรุ แล้วโรงเรียนก็จะเขียนคำขอโทษ ส่งพวงหรีดห้ามญาติโกรธเด็กโดนเส้น พอเรื่องเงียบคนหลงลืมจำไม่เป็น แอบจัดอีกครูทะเล้นเล่นกับไฟ เหมือนรับน้องที่โดนฟ้องงานฆ่าน้อง ไอ้พี่วากไร้สมองวากไปไหน แม่มึงเป็นไก่กระตากหรือไอ้ควาย พูดดีๆพูดไม่ได้เสือกตะโกน พอวากเสร็จเดินมาแล้วทำหน้าดุ ด่าหยาบๆมายั่วยุใส่หัวโขน ว่าปีสามเก่งเหมือนเซียนหยาบเหมือนโจร งานรับน้องมึงเตรียมโดนทรมาน พออาจารย์บอกให้หยุดจะกุดหัว แม่งแอบนัดขึ้นรถทัวร์อีสันขวาน ใครไม่ไปโดนตัดรุ่นโดนประจาน เด็กปีหนึ่งก็ลนลานด้านไม่เป็น บังคับให้ถอดกางเกงเดินจับจู อมลูกอมน้ำลายฟูไม่อยากเห็น กลิ้งม้วนตัวกับพื้นดินแสนรำเค็ญ กูมาเรียนใช่มาเต้นเล่นดินทราย จากม.1 ถึงปีหนึ่งมึงเห็นไหม ประเทศกูประเทศไทยไอ้ฉิบหาย เด็กโดนกดให้เชื่อฟังผู้นำควาย กว่าจะโตและคิดได้เกือบตายฟรี พูดแล้วแค้นไอ้ปีสามงานรับน้อง รุ่นใกล้กันเสือกติงตองรุ่นพี่ผี เด็กที่ซิ่วจากม.อื่นก็ยังมี งานรับน้องแสนกาลีรับจนตาย เรื่องลูกเสืออีตรีนุชโดนด่าแน่ ทุกโรงเรียนเกิดกระแสต้องแก้ไข ชาวโซเชียลรุมด่าซ้ำเตรียมวอดวาย เด็กที่รอดประกันได้ตายทั้งเป็น หากเผามือมือจะหยิกกางไม่ออก หากเผาหน้าผิวหนังลอกส่งกลิ่นเหม็น จินตนาเอาเองเถิดความลำเค็ญ แค่น้ำมันดีดกระเด็นยามทอดปลา แค่นิ้วมือเผลอไปแตะขอบกระทะ แสบไปหมดร้องเอะอะวิ่งสับขา นี่ไฟท่วมอ่วมน้ำมันรถกายา คูณล้านเท่าการทอดปลาโดนน้ำมัน อย่ามาเล่นกับกองไฟนะลูกเสือ กิจกรรมอันน่าเบื่อไม่สร้างสรรค์ นอนค้างคืนไม่อาบน้ำ very fun กูเบื่อมากอยากกลับบ้านไปเล่นเกม เอาเวลาพาลูกเสือเก็บขยะ จิตอาสาไปวันพระเอาให้เข้ม ก็พอแล้วเสียสละคะแนนเต็ม ทำความดีเก็บไอเทมมาส่งครู เผ่าซูลูดูทีวีอยู่ที่เผ่า ด่าครูไทยใหญ่โง่เง่าหัวขั้นหู อุทาหรณ์ถอดบทเรียนมึงคอยดู ค่ายลูกเสือไฟลุกสู้ตู่จริงๆ จบตอน อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดี ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา Cause I'm a fire boy Fire boy พิษเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซี